สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับดิฉัน นางสาวพรพิมล วงษ์พันธ์ หรือว่าคุณครูฟอย ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่แอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยจะมีฟังก์ชันของการสร้าง ไลน์ Open Chat ซึ่ง ไลน์ Open Chat เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ ทางด้านธุรกิจแล้วก็การศึกษา ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านเข้าสู่การสร้าง Open Chat และในลำดับแรกนี้ทุกท่านนะคะจะต้องเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ ซะก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกท่านนะคะไปที่หน้าหลัก อยู่ทางด้านล่างซ้ายมือนะคะ และจากนั้นนะคะเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ จะเจอคำว่าเพิ่มตรงนี้นะคะ ข้างล่างขวามือนะคะ หรือถ้าใครมีนะคะ Open Chat อยู่ในหน้าจอตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งครูฟอยเนี่ยตั้งค่าไว้ให้อยู่หน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย นะคะ จากนั้น หน้าจอก็จะปรากฏนะคะ Open Chat ขึ้นมานะคะหัวข้อแรกนะคะที่ปรากฏ Open Chat นั่นคือหัวข้อที่คุณสนใจนะคะ ตรงนี้นะคะทุกท่านสามารถเลือกหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเพื่อนเห็นไหมคะ ตัวอย่างมากมาย สมมุติว่าคุณครูฟอยเลือกอังกฤษ อ่ะก็จะขึ้นมานะคะ เยอะแยะมากมายเลยกลุ่มที่เกี่ยวกับคำว่าอังกฤษนะคะ ถ้าครูฟอยสนใจกลุ่มไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยทันทีนะคะ หรือนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะเจอคำว่าหมวดหมู่ใช่ไหมคะ มีหลายหมวดหมู่มากเลยนะคะ สามารถเลือกได้เลยตามความสนใจอ่ะคุณครูฟอยสนใจเพลงนะคะ ก็จะมีหลายกลุ่มเลยนะคะที่ มีแบบนี้นะคะ ซึ่ง ไลน์ Open Chat เนี่ยนะคะ จะเป็น ไลน์ นะคะ ที่เอาไว้รองรับบุคคลที่มากกว่า ไลน์ กลุ่มนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถือได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลย หรือถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างอีก ก็จะเจอคำว่าแนะนำจากทีมงานนะคะ เป็นกลุ่มที่มีคนให้ความสนใจนะคะ เป็นกลุ่มที่ทางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาแนะนำให้เรานะคะ หรือว่าข้างล่างเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของมาแรงนะคะ มาแรงหมายถึงกลุ่มที่มาแรงนะคะ มีผู้เข้าใช้งานค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าจะเป็นใหม่เห็นไหมคะ ก็คือกลุ่มที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะคะกำลังเป็นที่นิยมนะคะ แต่ในวันนี้นะคะคุณครูฟอยเนี่ยจะสอนทุกคนนะคะ สร้างเกี่ยวกับ แชท Open Line เนี่ยนะคะ ก็จะต้องเข้าไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างนี้ ขวามือสีเขียวๆนะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นใส่ชื่อได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ ซึ่งจะต้องไม่เกิน ห้าสิบ ตัวอักษร อย่างครูฟอนเนี่ยจะยกตัวอย่างไปทางด้านการศึกษานะคะ เกี่ยวกับการบัญชี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนรูปภาพได้นะคะ อยากให้เป็นรูปภาพแบบไหนเปลี่ยนได้นะคะ ตามใจเลยนะคะ ซึ่งณตรงนี้ครูฟอยยังไม่เปลี่ยนนะคะ หรือว่าคำอธิบายนะคะ ต้องการนะคะที่จะให้กลุ่มเราเนี่ยนะคะ มีคำอธิบายอะไร ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ใส่ไปได้เลยนะคะอ่านะคะ เราก็เอาเป็นคำว่าการบัญชีนะคะ แฮชแท็ก อ่า การบัญชี ถ้าใครต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการบัญชี ก็แฮชแท็กเข้ามาคำว่าการบัญชีก็จะเจอกลุ่มครูฟอยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาโอเคนะคะ จากนั้นดูตัวอย่างก่อนนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลุ่มไลน์เรามีความน่าสนใจไหมเออ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ก็กดต่อไปด้านบนขวามือนะคะ จากนั้นนะคะ ครูฟอยตั้งชื่อเป็นชื่อของครูเองนะคะ สามารถเลือกรูปได้นะคะ จากในเครื่องโทรศัพท์ของครูฟอยเองก็ได้ หรือว่าจะเลือกรูปจากแอปพลิเคชันที่เขามีมาให้อยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมากดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ ครูฟอยเลือกรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นมุมบนขวามือได้เลยอ่าเข้ามาแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าต้องการเชิญสมาชิกนะคะ ให้เข้าร่วมกลุ่มเยอะๆนะคะ อย่างเช่นครูฟอยเนี่ยจะเชิญนักเรียนนะคะ ในส่วนที่ครูฟอยเนี่ยได้สอนนะคะ เข้ามากลุ่มนี้ครูฟอยก็กดไปที่มุมบนขวามือที่เป็นรูปคนและมีเครื่องหมายบวกนะคะ อ่า นี่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ลิงก์นะคะ แชร์ลิงก์นะคะ เลือกไปที่ ไลน์ เพราะว่ากลุ่มที่มีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือในส่วนของ ไลน์ กลุ่มที่มีก่อนหน้านี้อ่ะ คลิกไปที่กลุ่มที่เราต้องการที่จะแชร์ หรือว่าคนที่เราต้องการที่จะแชร์ลิงก์ไปให้นะคะ จากนั้นกดคำว่าแชร์นะคะ กดคำว่าแชร์ ซึ่งอันนี้ครูฟอยจะไม่กดนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูฟอยเนี่ยเนาะมีกลุ่มอยู่แล้วอ่ามีกลุ่มที่ครูฟอยสร้างมาอยู่แล้วนะคะ ก็คือกลุ่มนี้นะคะ โปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ เป็นกลุ่ม Open Chat ที่ครูฟอยสร้างไว้และให้นักเรียนเนี่ยเข้ามานะคะ โดยก่อนที่นักเรียนจะเข้ามาเนี่ยให้ตั้งเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง เห็นไหมคะ ทุกคนก็ส่วนใหญ่เนาะก็ฟังคำสั่งแล้วก็ตั้งเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ อีกหนึ่งประโยชน์ของ LINE Open Chat นะคะ นั่นก็คือสามารถที่จะพิมพ์นะคะ ข้อมูลหลักฐานเอกสารอะไรก็ตามแต่นะคะ หรือว่าข่าวประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่เข้าไปในกลุ่มแชทได้เลยนะคะ คนที่เข้ามานะคะ หลังจากที่ครูฟอยได้พิมพ์ประชาสัมพันธ์ไว้ในแชทแล้วเนี่ยยังสามารถเห็นข้อความได้นะคะ ไม่เหมือนไลน์กลุ่มนะคะไลน์กลุ่มเนี่ยคนที่เข้ามาทีหลังจากที่ครูฟอยได้พิมพ์ประชาสัมพันธ์ไว้ในกลุ่มเนี่ยแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเห็นได้นะคะ แต่ถ้าเป็น LINE Open Chat สามารถเห็นได้นะคะ ซึ่งการใช้งานนะคะก็เหมือนกับ ไลน์กลุ่มทุกอย่างเลยนะคะ จะบวกเพิ่มรูปภาพนะคะ ส่งไฟล์ไปให้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ดูสมาชิกในกลุ่มนะคะ ได้หมดเลยนะคะ บวกรูปภาพ เพิ่มรูปภาพ เพิ่มโน้ตนะคะ เพิ่มลิงก์ เพิ่มไฟล์นะคะ หรือว่าจะแชทคุยกันก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะข้อดีของ Open Chat นั่นเองนะคะ ซึ่งถือได้ว่าถ้าใครที่เรียนรู้และสามารถเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย ไม่เพียงแต่ในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของธุรกิจหรืออื่นๆที่เราสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะถือว่าดีมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านค่ะ